ประวัติแหล่งโบราณคดีบ้านเชียง จังหวัดอุดรธานี แหล่งโบราณคดีบ้านเชียงเป็นพื้นที่ค้นพบหลักฐานโบราณคดีสำคัญประเทศไทยและโลก ตั้งอยู่ตำบลบ้านเชียง อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี ค้นพบเริ่มขึ้นประมาณ พ.ศ. 2509 โดยบังเอิญเด็กคนหนึ่งสะดุดรากไม้แล้วพบเศษภาชนะดินเผาลายสีแดงโผล่ขึ้นมาจากดิน ทำให้นักโบราณคดีเข้ามาขุดค้นและพบหลักฐานอีกมากมาย เช่น เครื่องปั้นดินเผาลายสี เครื่องมือหิน เครื่องสำริด เครื่องเหล็ก เครื่องประดับ และโครงมนุษย์โบราณ จากการศึกษาพบว่าที่บ้านเชียงมีการอยู่อาศัยต่อเนื่องมานานกว่า 3,000 ถึง 5,000 ปี ถือเป็นหลักฐานของยุคก่อนประวัติศาสตร์ ที่มนุษย์เริ่มรู้จักการทำนา การเลี้ยงสัตว์ ทำเครื่องใช้ การหล่อโลหะ ด้วยคุณค่าทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่สะท้อนถึงความเจริญของมนุษย์ในภูมิเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ องค์กรยูเนสโกจึงประกาศให้แหล่งโบราณคดีบ้านเชียงเป็นมรดกโลกทางประวัติศาสตร์ เมื่อ พ.ศ. 2535 ปัจจุบันบ้านเชียงเป็นแหล่งท่องเที่ยวและแหล่งเรียนรู้โบราณคดีสำคัญของประเทศไทย มีพิพิธภัณฑ์สถานที่แห่งชาติบ้านเชียงจัดแสดงโครงกระดูก เครื่องปั้นดินเผา และเครื่องข้าวของเครื่องใช้ในอดีตให้ปัจจุบัน